จากเมื่อกี้ที่เราคุยกันไปค่ะ ดรแพทย์ผู้สูงวัยบางคนเขากินโปรตีนอะไรต่างๆแล้ว แต่ก็ยังมีอาการแบบอ่อนล้าอ่อนเพลียอยู่เลย ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันสดชื่นขึ้นหรือมันดีขึ้น อันนี้มันเกิดจากอะไรอืม
มันเป็นจริงแล้วความเสื่อมของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยลึกลงไปในเซลล์ตรงที่ระดับของไมโทคอนเดรียเลย
อืม โอ้โหไมโทคอนเดรียเลยคำนี้เนี่ยฮันนี่เคยได้ยินแต่ว่า เอ๊ยยังไม่แน่ใจว่าความหมายมันคืออะไรยังไง เข้าคำถามเลย
อ่า
ให้ดรแพทย์แนะนำเลยค่ะว่าไมโทคอนเดรียคืออะไรนั่นเอง
จับฉลากอีกใช่ไหมเนี่ย
จับฉลากเลยครับผม
โอเคครับผม
และจับฉลากมาฉลากที่ได้คือปุ๊บ
สิบสิบอีกแล้ว
สิบวิอีกแล้ว ดรแพทย์พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
ในเซลล์ของเรานะครับจะมีโรงงานผลิตพลังงานที่เรียกว่าไมโทคอนเดรียนะครับซึ่งจะทำหน้าที่เปลี่ยนอาหารให้กลายเป็นพลังงานที่เรียกว่า เอ ที พี ผู้สูงวัยนะครับจะมีไมโทคอนเดรียที่เสื่อมทำให้การสร้างพลังงานลดลงครับ
โอ้โหทันเวลาพอดีเป๊ะๆเลยนะคะโอ้โห
โอ้ ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้ดรแพทย์ขยายความเพิ่มเลยอืม
จริงๆก็คือในเซลล์ของเรานะครับเขาจะมีอวัยวะย่อยๆข้างในเซลล์อีกเยอะแยะมากมายเลยหนึ่งในนั้นก็คือไมโทคอนเดรีย
ค่ะ อืม อ่า
ตัวนี้จะเป็นเหมือนกับโรงงานผลิตพลังงานให้กับเซลล์นะครับเรากินอาหารอะไรต่างๆเข้าไปวิตามินแร่ธาตุอะไรเข้าไปเขาจะเอาไปเปลี่ยนให้กลายเป็นสารที่สร้างพลังงานภายในเซลล์ปัญหาอยู่ที่เหมือนกับรถนะครับที่เวลาเราขับรถไปเราเติมน้ำมันให้รถใช่ไหมครับขับเคลื่อนไปได้แต่ก็จะปล่อยของเสียออกมาคือควันรถ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โห เห็นภาพเลย
ไมโทคอนเดรียเหมือนกันเลยครับผลิตพลังงานออกมาก็ปล่อยของเสียเช่นกันซึ่งก็คืออนุมูลอิสระครับมันจะปล่อยอนุมูลอิสระออกมาแล้วก็ทำลายตัวไมโทคอนเดรียเองให้มีการเสียสภาพยิ่งอายุมากขึ้น
อื ม
ห้าสิบปี
ค่ะ
หกสิบ ปี เจ็ดสิบ ปีที่เราผลิตพลังงานไปมันก็ผลิตของเสียด้วยเช่นกันก็เลยเกิดการเสื่อมสภาพของไมโทคอนเดรียการผลิตพลังงานลดลงผู้สูงวัยกินอาหารเข้าไปบางทีก็ไม่เกิดการสร้างพลังงานที่มีประสิทธิภาพก็เกิดอาการอ่อนเพลีย
อืม ค่ะ อืม
ป่วยง่ายเป็นโรคเรื้อรังต่างๆ
อืม แล้วทำยังไงเราถึงจะได้ดูแลไอ้เจ้าตัวไมโทคอนเดรียนี้ให้มันแบบทำงานได้ดีอะไรแบบนี้ค่ะ
จะมีเอนไซม์ชนิดนึงที่ชื่อว่าเอนไซม์ เอส โอ ดี ครับผม
ว้าว
ตัวนี้จะเป็นเอนไซม์ที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นภายในเซลล์ภายในไมโทคอนเดรียของเราได้
ค่ะ อืม
นอกจากนี้ก็จะมีพวก antioxidant อื่นๆอย่างเช่นวิตามินซีวิตามิน
ค่ะ
อีหรืออย่างพวกกลุ่มโพลีฟีนอลนะครับจากพวกกลุ่มเบอร์รี่อันนี้ก็จะช่วยได้เป็นตัวเสริมฤทธิ์ให้กับ
อืม
เอส โอ ดี จริงๆ เอส โอ ดี ร่างกายของเราผลิตได้เองภายในเซลล์นะครับแต่ว่าการที่เรากินอาหารต่างๆไม่ครบเนี่ยประสิทธิภาพการสร้าง
อืม อ๋อ อืม
เอส โอ ดี ก็จะลด
อ๋อ
คนอายุเยอะการสร้าง เอสโอ
อา
ดี ก็จะลด
อา
แล้วถ้ายิ่งมีพฤติกรรมที่แย่ๆนะครับยกตัวอย่างเช่นเราปาร์ตี้บ่อยดื่มแอลกอฮอล์เยอะนะครับสูบบุหรี่เยอะหรือในภาวะที่มีมลภาวะเยอะอย่างเงี้ยจะทำให้เอส
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อา อืม
โอ ดี ยิ่งลดลงไปอีก